พร้อมยังวัยรุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวไปแข่งเดี๋ยว
มันเป็นร่องตรงอย่างนี้มันขึ้นง่ายนะ ไม่ได้มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ ขึ้นนี้ไม่ได้ไง
ไม่ได้มันติดกิ่งไม้พี่
อ๋อ
ผมขึ้นไปแล้วผมไปกลับซ้ายลงบนโน้นไงพี่ต๋อมบอกให้ผมมาเลนนี้แต่ผมว่าวิ่งเลนในมา
อ๋อ
แล้วไปขึ้นตรงโน้นเอาไง
แต่เล่นนานมันขึ้นง่ายอยู่
แต่จริงถ้าถ้าขุดตรงนั้นให้มันเป็นร่องมันก็จะง่ายเนาะ
นี่มันลอยอะไรวะเนี่ยลอยน้ำเหรอ
ตอนแรกไม่มีร่อง
ก็ลอยรถนี่แหละ
น้ำรถเลยเออ
ลอยรถเนี่ยอัดอัดอัดเข้าไปเรื่อยอ่ะ
มอไซค์เนี่ยมอไซค์อัดกันเนี่ย
เอามาแก้มือบ้างเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ไป
ฮะ
เองมือตึงอยู่แล้วไม่ต้องรีบเพราะเราก็จะออกกันแล้วเนี่ย
ต้องออกข้างล่างบนขึ้นไปต่อ
ขึ้นบนเลย
มีอีกเหรอ
โอ้อีกสิบห้ากิโลข้างบนเนี่ย
ปากซอยอ่ะ
แกเข้ามาอีกหน่อยมันมีเข่าตรงนี้ลูกเดียวเลยตะกี้จะพอไม่ใช่ดิ
ก็เนี่ยทางออก
ไปเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกัน
ไป
แก้มือบ้างใครจะแก้มือ
แย่เว้ยแย่เว้ยทำแย่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่ดิ
ขึ้นได้แล้ว
พาพี่หน่อยไปแก้มือร้อนมาโชว์เอง
เออพี่หน่อยไปโอ้พี่หน่อยปกติจะห้ารอบปะเนี่ย
เที่ยวสองมันจะพลาดอายเด็กคนนั้น
ครับ
รอบแรกเนี่ยมันฟุกนะ